หนึ่งหดฮะเดืองห,หนึ่งหไมัดเยเยา้ิยัได้ดีมาทุกคนกลับพื้นมาพบแม่เอฟสและน้องสร้อยขามดีเนาะอยู่ที่ f o r e เ e r วอร์รีคอรเมื่อนี้เขาสิมาแก่งเ่าไม้สดสุกินเนาะ เครื่องประกอบของเราก็มีหน่อไม้สดมะเขือเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียวมาแล้วจะมีผักผักอีตู้เนาะผักอีตู้สดเัาบ่มีเราเอาผักอีตู้แห้งมาใส่เนาะเมื่อวานนี้ไปซื้อซอค่าบ่มีอยู่ตล่าข้าวตลาดแล้วก็มีมะเพร้าวซแล้วก็มีผักขยเสดมีหมอดซิงไคลเนาะแล้วก็มีเห็ดเห็ดที่าเราล้างสะอาดแล้วเนาะเห็ดสามอย่างก็คือเห็ดคลิป เห็ดพวกน้อยเห็ดเมกาตัอมลมนี่เนาะงูว่าภาษาล,ลาวเอื่นมาจต็ไเลเนาะแล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะแล้วก็มีใบยนาน้ำใบายนาน้ำเขาเอาตัวเป็นใบมาใส่เนาะเขาบ่อตัวเป็นน้ำตัวเป็นใบเยอะเขาจะแพกใส่พิเซอร์เนะาะเขาเสียบมาปัน้นโอเคแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำปลาเดกเนาะคิอคาดอะไรเนาะใส่น้ำปลาเดกเมื่อนี้เราเสียมาแกะหน่อไม้แบบ็คบรรนอกสุดกิดเนาะ เอามาเริ่มสตาร์ทเลยนเนาะโอเคปาะนี่หา่าวตรงนี้เนี่ยไฟไหมห่าวปั้นน้ำบายนางแล้วแล้วนเนาะเ่าใส่หม้อแ,แล้วแล้วเหาก็เอามาห่อหัวชินไคล่ไส้หัวชินไคล่ไส่เนาะซอยหัวชินไคล่ไส่แล้วเหาก็เอาหน่อไม้ห่อหน่อไม้เ่าลงใส่เนาะลงใส่ไปเลย มนะมัยสดต่เก็บไปเก็บบรรหัดมาเธอมาอมเธอแล้วเรามาคิดํำกันแล้วแล้มหลงใส่แล้วก็เตรียมให้สดด้ว<อ>ยเป็นหมูวเนาะ เป็นงอของกบได้ใส่หลายเอาใส่สองบ่วงสองบ่วงตักกาแฟเนาะมันใช่ว่าเอามือมกได้ก่อนเนาะต่อมือามือโมกเลยนะตามด้จังหวะเบลได้คุณเพชรหนึงตามด้วยเกลือหน่อยนึงเนาะเอาเกลือใส่ประเด็นเขาจะใส่บั้นท้ายเวลาเขาจะปุกเนาะมันจะค่อยบูมเอ็นเลยเกลือใส่โอเควันนี้น้ำ กระนำเอาฟุตแล้วเนาะเอากระน้ำเน็ดมะลงเนาะเฮ็ดสามย่างของเราเลยนำลงไปเลยเฮ็ดหมูเน็ดกุ้งเน็ดปลาเนาะเราใส่ความร้อนนี่นำลงไปเนาะให้เฮ็ดมันสุกเนาะ โอเควันนี้เห็ดเพาสุกแล้วเนาะวันนี้นเขาก็นำน้ำข้าวเบือลงใส่เนาะน้ำข้าวเบือเขาปั่นใส่กับมะเขนะือเนาะน้ำข้าวเบือลงใส่แล้วเอาตนนะคุนมาหนึ่ง น้ำเข้าลุกเขาเบื่อใจมันจนเหนียวหน่อยหนึ่งเนาะเหนียวเขาพยา,นนายามคนมันเพื่อให้มันติดก,ก้นหม้อสามด้วยมะเอือสดเนาะลงไปเลย อิตู้แห้งเนาะถ้าพักอิตู้สดเอาเอาไว้ใส่วัดพันธุ์ไทยตัวนี้มันแห้งเอาไปใส่ก้อนเนาะแล้วก็มีลูกโดดสี่ห้าลูกแลใส่ลามเนเาะเขาเด็กน้อยกลิ่นหลามน้อยลงมากเลยถ้ามันมัมนอืดเขาเบื่อสุดแล้วมาว่าจะเอาหอมก่ไม่อยากใส่เนาะแล้วก็ซีมซันแก่งมาไหมห่อซีซันงามดีเนาะ ใส่ดูกหม่ไม่นง่นหรอะเอาน้ำน,นัวมันแลน้วก็คนนั่งราให้มันสุกราให้มันอื่น็น้วพอเบือสุกแล้วเขาก็จะเอาผักขชเงนใส่ผงด้วยกระเด้โอเคบดนี้นนแกงใบไม้เขาก็สุกแล้วเนาะบะนี้ เอาเอาปลาแดกใส้ปลาแดกหลงไส้เนาะคนข้นอืมอาเด้อสีแซกแค่ปลาแดกไส้แล้วเราจะเอาขยงหลงไส้ก็คผักหอมตกเอาไปะเลย ก้ไส่เน้้ผมุรยังพกินข้าวมากินข้าวแรงนำไอ้ข้อมใบหิมกระ่วยคำเน้อขาวกระ่ายพักเอาซุกนาสีกับสมันเป็นแอ้ไล อืมแซ่บมันมันมันมากินข้าวนํากันโอเคเราจะพายมันกดหน่อยนึงถ้ามันกดแล้วก็มอดเนาะอันนี้แกงไม้เาก็สุดสีรสซาแซ่บหอมน้ําสะแดกหอมเครื่องหอมผักแคเยงใบอีตู้ไม้เาสุเลยเนาะโอเคแล้วเาก็มอไป h o ณซื้มา,าได้เก็ไดอยุ่มมอมาเอามาขีดมันกัตว์มาปิเง็ดน,น้อไม้สดๆเลยแซ่บๆนะมาอยู่ว่าน้กัน